ลงไปยิงถนนนะแซม แซมจำได้เปล่า
เอาเลย
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันก็บิน
เออเอาด้วยหนีอ่ะมันหนีไม่ครบหรอก
มันไม่ลง
อืม จริงๆต้องให้โอ๊ตอยู่ข้างล่างเว้ยแล้วเราก็ลงไปซ้ำให้โอ๊ตเป็นคนคุมโซนบนหลังคา เออเก็บกระท่อมตรงตัวอีอ่ะเห็นปะ สลิงอ่ะ
ยังยังไงนะไอคอมเมนต์เฉยๆเหรอเราไม่ต้องเราคอมเมนต์เฉยๆเหรอไม่ไม่
อ่ะเราเรา ยิงก่อนเออใส่ก๊อปโค้ดเราก่อนแล้ว
ทิ้ง
เอาตัว
ก็เออเดี๋ยวยิงก่อน
ล่าง
สมาธิอยู่ในการยิง
อ๋อ
อ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อนไม่เข้าใจ
เออเดี๋ยวค่อยเข้าใจแป๊บนึงเดี๋ยวเล่นจบก่อนแล้วก็พักรอก่อนแล้วก็ก๊อปโค้ดเต็ง
สองจุดนะเนี่ย
เห็นป่ะ
เอาไง
อ่ามีตัวเดียวนะตรงนั้นอ่ะเอาข้างล่างข้างล่างก่อนข้างบนเก็บของไม่ทันหรอกข้างบนเก็บเสร็จรีบโดนนั่นเลย
ลงข้างล่างใช่ไหม
ไหลมานี่ไหลมานี่ ไอ้บ้านนี้มีตัวหนึ่งนะ
โอ้เข้ามาปุ๊บ อืม <laughs> เข้ามารับกระสุนแทน <laughs> มาปุ๊บแม่งยิงใส่แล้ว
ตาย
มันอยู่บ้านตรงข้ามมะ
ตายไปเลย
ทำไมชุบไม่ขึ้นวะ
แป๊บแป๊บปั๊มยาก่อน บ้านเบอร์บ้านคุณโรสโดดมีนะ
ไปดิไปดิไปช่วยดิ เอาทีมเราทีมเรา
โอ้ยมันยิงใส่ ชุดไหน
ไอ้นอกอ่ะคุณจอนอ่ะเดี๋ยวผมไปชุบเอง
ไปชุบไปชุบไปชุบไป
ไอ้นนไอ้นั่นน่ะ
เก็บเลยเก็บ
ใครใครชุบวะน็อกตรงไหนอะ อ๋ออยู่บ้านนู้น
คุณโรสมาชุบ
โอ้ไม่มีปืนเลยเหรอวะ
ไม่มีอะไรเนี่ย
มันไม่มีเลยมันมีลูกซอง
Thank you.
เก็บแต่ลูกซองกัน แซมแซมเป็นไงบ้าง หุยเหี้ยได้หมวกสามเว้ยเอามาไงวะ
ยาก่อน ได้แต่หมวกสาม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปข้างบนนะ เอามาเก็บลูกซองอีกกระบอกนึงก่อน
ล่อนมานะครับรถคนหนึ่งสองตัวมีสองตัว โอ้ยอีกแล้วไอ้ห่าเอ้ย
ระวังระวัง
เดี๋ยวไปชุบเอง
แซมแซมชาร์จนะชาร์จนะ
แซม
อุ้ยเหี้ยตีหนึ่งเลยแซมถนนมาหนึ่ง
แซม แซมซาตันซาตันซาจบก่อน
แซมแซมตรงนี้ใจเย็นโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเนียนไหมมันไม่รู้มันไม่รู้
ครับ ใจเย็นใจเย็น
ใครน็อกอ่ะ ใครวะเอาทีมเรามันอยู่นี่มันอยู่นี่ อีกตัวหนึ่งแซม
โอ้โดนไปนัดนึงว่ะเดิมอือหือสองสองสองตัว อันนี้สองตัว
ซ้ายขวาเออยิง
อือหือ
ยิงตัวขวาตัวซ้ายมา
ตรงนี้แซม
มันเจ็บแล้วนะอืม
น็อกแล้วหนึ่งน็อกแล้วหนึ่งอีกตัวหนึ่งฝั่งนี้
ไอตัวเนี้ยเจ็บ มีกระสุนไหมนะ เฮ้ยสวย
เหี้ยลูกซองหมดเลยเนี่ยเอาเรื่อง ช็อตนี้ได้ว่ะช็อตนี้ได้ช็อตนี้ได้
ขอบคุณครับ